มา ยิงสามไม่ได้ครับไอซ์ครับยังตามมาเก็บ rebound ได้ครับหมายเลขสิบ น้องไอซ์นะครับแล้วสะบัดมาหมายเลขยี่สิบหกค้างตัวขึ้นไม่ได้ครับโอ้โห ค้างตัวได้สวยนะครับแม่ ทางสิทธิคุณกามกระโทกครับเมื่อสักครู่นี้แต่ไม่ลง แล้วก็เป็นหมายเลขห้า สามโคราชจ่ายไปเนี่ยเกือบโดน steal ครับแล้ว หาบอลเข้ามาเอง โดน steal หรือเปล่าเรียบร้อยครับเสีย turnover อภิชาติโดนกระแทกเลยครับแม่ได้ฟาวล์ครับ โดนทางธนายุทธครับตัดสินใจทำฟาวล์ลูกนี้เลยครับ จะเป็นบอลส่งเข้าเล่นของทางนนทบุรีวิทยาลัยครับ เปลี่ยนตัวอีกครั้ง ทางหมายเลขห้านะครับทางอัสสัมโคราชหมายเลขแปดนี่ เป็นทางอภิรัตน์แซ่หมาครับ จ่ายมาขึ้นไม่ได้สะบัดออกมาข้างนอก หลอกโอ้โหหลอกขาดเลยครับแล้วยิงสามคะแนนลูกนี้แม่ไม่ลงครับน่าเสียดายหลอกสวยนะครับ หลอกผู้เล่นของทางอัสสัมโคราชหลงไปเลยครับแต่ยิงไม่ลงแล้วข้างในยืนอยู่โล่งๆ reverse ลูกนี้ไม่ลงเหมือนกันปัดบอลมาเข้ามือหมายเลขสิบสองครับแล้วยิงโล่งๆหรือเปล่าไม่ครับหมายเลขแปดข้ามเข้าไปสะบัดออกมาหมายเลขสิบสองยิงสามคะแนน โอ้โห สุภกรแซ่หมิงครับ ยิงลูกนี้ขึ้นนำเป็นสี่สิบห้า สามสิบสี่ครับสิบเอ็ดแต้มอีกแล้ว จะไล่จะไล่โดนสามคะแนนตลอดเลยครับทางนนทวิทย์ ขอสามคะแนนคืนหรือเปล่าเอาเหมือนกันครับ ทำอยู่คนเดียวเลยครับแม่หมายเลขเก้าครับ อภิชาติพิรมตระกูลแล้วก็จับบอลได้ครับหมายเลขสี่สิบห้า จ่ายมาให้หมายเลขยี่สิบหกมาแล้วครับอภิชาติ ชาติใครที่ทำแต้มเยอะๆนี่ผู้บรรยายก็จะจำชื่อได้นะครับ หมายเลขสิบครับ อภิชาติอิทธิพิษ อิทธิพิษ กลับมาที่อภิชาติอีกแล้วครับโอ้โห on fire ครับอภิชาติ สามคะแนนสองลูกครับไล่มาเหลือห้าแต้มเลยครับทีเดียวเอาละครับเริ่มสนุกแล้วครับ ตอนแรกผู้บรรยายว่าจะไม่เหนื่อยครับดูแล้วถ้าจะเหนื่อยอีกแล้วครับคู่นี้ หมายเลขแปด มาที่หมายเลขสิบสองยิงอีกแล้วครับสามคะแนนไม่ลงแม่ นิดเดียวครับแล้วก็เก็บ rebound พาบอลขึ้นมาครับทางนนทวิทย์
I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy.
สี่ต่อ จ่ายมาหมายเลขยี่สิบหกโดน steal ครับแม่ทางอัสสัมโคราชนี่ steal ลูกแบบนี้เก่งนะครับยังได้อยู่
Just the beginning.
จ่ายมาหมายเลขเก้าว่างๆไม่ยิงอ้าวหลอกหนึ่งทีขอยิงน่ะลูกนี้สั้นกันไปครับ เสียจังหวะไปนิดนึงครับแม่ ธนายุทธแท้ดีครับ หลอกไปหนึ่งทีก็เลยยิงสั้นไปเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเอา ทางธนพลลงมาอีกครั้งครับธนพลวงว่านครับน้องปอนหมายเลขเจ็ดของอัสสัมโคราช ยังได้ส่งบอลเข้ามานะครับช่องว่างห้าคะแนนจ่ายมาโดนปัดบอลออกไป ได้ส่งบอลเข้ามาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ ธนายุทธ ธนายุทธ จ่ายมา หมายเลขสิบกลับไปที่ธนายุทธอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาที่หมายเลขสิบยิงสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับนนท์วิทย์ นนทบุรีวิทยาลัยครับชื่อเต็มๆเรียกสั้นๆว่านนท์วิทย์ครับ จ่ายมาที่หมายเลขสิบ
To claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything
เก้าครับหมายเลขสี่สิบห้า ทศพลจ่ายไป ไงครับ shot clock เหลือสี่วินาทีนะครับอ้าวจ่ายไปครับจับจับบอลไม่อยู่ จับบอลออกไปครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีห้าสิบสามวินาทีนะครับ quarter ที่สาม
Whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the
ห้าแต้มเท่านั้นครับระยะห่างตอนนี้พาบอลขึ้นมาครับทางธนายุทธ ธนายุทธจ่ายมา ยิงสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงยังเก็บ rebound ได้กลับมาที่ธนายุทธครับหลอกหนึ่งทีข้ามเข้ามาสะบัดออกมามุมขวาครับ ยิงไม่ได้แล้วก็เข้ามายิงสองคะแนนลงไปครับโอ้โห หมายเลขสิบห้าครับ ธนภัทรเที่ยงตรงทำไปได้อีกสองคะแนนนำ ระยะห่างเพิ่มขึ้นครับเป็นเจ็ดแต้มตอนนี้สี่สิบเจ็ด สี่สิบครับ ข้ามเข้ามายิงลูกนี้ไม่ลงครับแล้วเก็บ rebound มาครับหมายเลขสิบสองของทางอาสัมโคราช หมายเลขสิบครับพาบอลขึ้นมาจ่ายไปทางขวา ดีครับหมายเลขสิบ เอาจ่ายลูกนี้โดนตัดแล้ว โยนยาวมาอภิชาติอภิชาติขึ้นเลซ้ายโอ้โห ค้างตัวนานเกินไปหน่อยครับแรงหมดครับโอ้โห สวนมาแล้วครับอาสัมโคราชหมายเลขเก้าจ่ายมาที่หมายเลขเจ็ดไม่ยิงครับแล้วก็ไป ขึ้น floater ไม่ลงแย่ง rebound กันเข้ามือของใครเข้ามือของทางนนวิทย์ครับพาบอลขึ้นมา จ่ายกลับไป สะบัดออกไปทางซ้ายครับแม่ถ้าเกิดมาบอลหลุดมือครับ ทศพลทศพลจ่ายมา กลับมาลูกนี้โอ้ไม่รู้กันครับ turnover ครับแม่นนวิทย์ เหลือเวลาอีก ยี่สิบสี่จุดหก วินาทีนะครับ shot clock game clock ต่างกันจุดหกวินาทีเท่านั้นครับ
I guess I look here, look there,
บอลตกเข้าเล่นของอัสสัมชัญ
I gotta
นครราชสีมาเอนะครับอัสสัมโคราช
I'm doing things right. Sipping in the summer on a
หมายเลขเก้าครับ
Or find a nightclub
เก็บไว้นิดนึงครับธนายุทธธนายุทธจ่ายไปทางขวายิงสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับแล้วก็สวนแล้วครับสิบสามวินาที หมายเลขสิบสามจ่ายไปทางซ้ายครับ แล้วยังไงครับทำบอลหลุดจัดมาเอาเข้ามือของอัสสัมโคราชขึ้นยิงลูกนี้ไม่ลงครับแม่โอ้โหโอ้โห turnover ลูกนี้ เดี๋ยว turnover ลูกนี้ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ตอนนี้นี่ระยะห่างยังเจ็ดคะแนนอยู่นะครับอัสสัมโคราชยังคงนำนนทบุรีวิทยาลัยอยู่ครับพักกันสักครู่ครับกลับมาชมการแข่งขันใน quarter ที่สี่ quarter สุดท้ายครับมา
Shut the hell up, shut the hell up.